โอเคค่ะ อ่านโจทย์ปัญหาข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 โจทย์ว่าอย่างไรเอ่ย
1 เศษ 3 ส่วน 15 คูณวงเล็บเปิด 4 เศษ 6 ส่วน 7 หาร 2 เศษ 4 ส่วน 5 วงเล็บปิด
เศษเท่ากับ
เศษ 1 เศษ 3
ส่วน 15 อัน
แรกค่ะ
เศษ 13 ส่วน 5นี่เหรอ
ค่ะวงเล็บปิด
แล้วก็ยังเป็นเลข3อยู่
โอ้ยรำคาญ ทีนี้มาดูวิธีทำเมื่อมองนะ look at whiteboard ค่ะ เมื่อเห็นโจทย์ปัญหาแบบนี้แล้ว สิ่งที่ต้องทำสิ่งแรก the first เลย
วิ่งหนี
ต้องทำอะไรก่อน
ต้องทำให้
ให้เป็น
ต้องทำเศษเกินก่อนทำให้
อันดับแรกยังไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมาย ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหรือหารยังไม่ต้องไปสนใจ ให้มองดูก่อนว่าโจทย์เป็นจำนวนคละหรือเปล่า แบบนี้เรียกว่าจำนวนคละนะคะ เมื่อเราเห็นโจทย์แบบนี้เราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนเริ่มจากจำนวนแรกค่ะ ส่วนคูณหน้าบวกเศษได้เท่าไหร่เอ่ย
28
15 1เป็น15 15บวก23เป็น
บวก
28
13
บวก13เป็น
28
เศษ28ส่วน
15
เครื่องหมายคูณก็ติดไว้ วงเล็บก็ติดไว้ทีนี้มาทำจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกิน7คูณ4
7 คูณ
7คูณ4
7 4 28 บวก 6 เป็น 34
แล้วเท่าไหร่คะ
7 4 28
7 4 28บวก6
ได้ 34
34เศษ34ส่วน
7
7หารกับ
14
เกวินทำไมไม่มองคะหารกับ2คูณ5เป็น
10
บวก4เป็น
14
เศษ14ส่วน
5
ห่วงไว้ต้องนอนแล้วเนาะ
ทีนี้เราทำเป็นเศษเกินทั้งหมดแล้ว ทีนี้เราจะไปโฟกัสที่เครื่องหมาย เราจะต้องทำส่วนใดก่อน
ในวง
ในวงเล็บ
ทำในวงเล็บก่อน
แต่28เศษ28ส่วน
ยังอยู่เหมือนเดิม
15ยังอยู่เหมือนเดิม ทีนี้ทำในวงเล็บ ในวงเล็บหาคอรนอก่อน7กับ5
7กับ5
ก็คือมัน
มันเป็น
เขาเรียกอะไรใช้ตัวคูณร่วมไม่ได้แล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะพอมันเป็นจำนวนคี่เดี่ยวๆเลยก็คูณกันเลย จำนวนคลี่7 5 7คูณ5
7 5 35
35นะคะต้องทำในตัวส่วนนี้2ตัวนี้ให้ได้เท่ากับ35 7คูณอะไรได้35
7 5
7คูณ 5
หารกับ
74
14ส่วน
5
5คูณอะไรได้ 35
5คูณ
คูณ 7
7
นี่นะคะ เมื่อเราหาคอรนอของ7และ5ได้เท่ากับ35เราก็ต้องมาทำตัวส่วนในวงเล็บให้ได้เท่ากับ35ตัวส่วนเดิมคือ7จะทำให้ได้35ก็ต้องไปคูณกับ
5
5 7 5 35ตัวส่วนเดิมคือ5จะต้องไปทำให้ได้35ก็คือคูณ7 5 7ก็ได้35เท่ากันแล้วเท่ากับ28ส่วน15คูณ
วงเล็บ
34คูณ5ค่ะ
เป็น0
ถามรายบุคคล อีมี่34คูณ5ค่ะ
ยังไม่รอเลยเผื่อโดน
ตั้งค่ะไม่ต้องนั่งคิดนั่งนึก ตั้งคูณยังไง34ตั้งคูณด้วย5
170
34ตั้ง
ถูกด้วย
คูณ 5
170
ได้อะไรคะมิมี่
คำถามมีเราจะไม่พูดแล้วกัน
หากระดาษทดค่ะ ไม่ต้องนั่งคิด
เรียบร้อย
ใครยังตั้งคูณไม่ถูกอีกอันนี้คูณหลักเดียวนะเนี่ย ตัวคูณเป็นหลักเดียวนะเนี่ย เท่าไหร่คะ ร้อยอะไรนะ110
มันเห็นแขนเขาไหม
170
คุณวะเห็นแขนเขาไหม
ใช่ไหมคะโดนัทได้เท่าไหร่เอ่ย
เห็นไหม
170
ขวัญมันเห็นแขนเขาไหม ไม่เห็น
170ส่ว 35 หารกับ 14 คูณ 7
98เอาคนทำอะไร 90 98
ได้เท่าไหร่คะวันได้เท่าไหร่ ฮะ
98
98 เกตได้เท่าไหร่คะ 98
คูณ
อ่ะ น้ำเพชรลบค่ะ เอ้ยยังไม่ใช่ลบ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปก่อน ลืมนึกว่ามันเป็นวิธีลบไม่ใช่ลบเนาะ มันเป็นหาร ก็จะได้เท่ากับ 170 ส่วน 35 หารกับ 98 ส่วน 35 ทีนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นแบบ
คูณ
คูณไขว้ ส่วนเท่ากันแล้ว เราตัวหน้าคงเดิม
แอมลงตึก
170
70 35
ส่วน 35จากหารตรงนี้
คูณ
เปลี่ยนเป็นคูณ แล้วกลับ
โอ้มาต่อไปอีก
เศษเป็นส่วนกับส่วนเป็น
เศษ
เศษก็จะได้
35 ส่วน 98
อ่ะ
ก็คูณไขว้
ต่อ
170คูณกับ35เหรอ
ไม่ใช่ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
170คูณกับ98 35คูณกับ 35
ทำไงต่อคะ
ขอยืมกระดาษหน่อย
อ่ะ
เอา 5 35ตัด35
ใช่ไหมคะ
ใช่
ตัดได้ไหม
ใช่ ตัดได้
ตัดได้
ก็จะเหลือ 170 คูณกับ 98
ก็จะเหลือ 1 1
เหลือ
1 1
ใช่ไหม
อะไรเอ่ย
อะไรวะ อ่ะตั้งตามเฉยแล้วกัน
อันนี้ตัดแล้วไม่มีละไม่เหลือ35แล้ว
แล้ว170คูณกับ98ใช่ไหมเธอเอ้ยแล้วจะตัดทำไมไม่ใช่วิธีลบ ก็เหลือศูนย์ มาแข่งกัน
ไฟเกาฉันหัว
เอาสมองมาสมองอยู่ไหน ฮะ มันคืออะไร
มันก็จะเหลือ85คูณ1แล้วก็1คูณ39ใช่ไหม
อะไรวะ
มันจะตัดอะไร
มันเหลือ85ได้ยังไงวะ ใช่ไหมวะ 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 ใช่ไหมวะ
ไม่ใช่
อะไร
เอา ถามไม่เป็นอะไรหรอ
มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะ อ่ะพลอยอะไรต่อ
มัน ไปต่อไม่เป็นแล้ว
ไปต่อไม่เป็น
85คูณ1แล้วก็1คูณ39เหรอครู ใช่ไหม
ก็เหลือ170คูณอยู่กับอะไรคะ
คูณกับ1
ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ
ก็ได้170
แล้วเหลือ98คูณอยู่กับอะไรคะ
ส่วน 98
ก็จะได้เศษ
เศษ170
ส่วน
ใช่ไหม98
แล้วไอ้หนึ่งมาจากไหน
ไอหนึ่งก็คือที่เราตัด35
35
35กับ35ตัดกันก็คือเหลือ1
ยังมีคนไม่เข้าใจ
อ๋อ
เขา get แล้ว
ไม่เก็ตละ
ยังไงเมื่อกี้ไม่ get get ละ
ทำไมพูดกันแบบนี้
เขาเพิ่ง get เมื่อกี้ค่ะ
ที่ teacher ตัดคำว่าตัดคืออะไร คือจำนวนที่มันสามารถ
Cash คูณ
ด้วย
คูณไขว้แล้วมันลงตัว35 1เป็น35 35 1 ก็เป็น 35
อ๋อ get แล้ว
get แล้ว
get ละ get ละ
ก็จะเท่ากับ170คูณกับ
หนึ่ง
1ก็จะได้
170
170
ก็จะเท่ากับ1คูณกับ
98
ก็จะได้
98
ก็ลบวงเล็บ
ก็ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้
เยส get ด้วย
ต่อมา
ฮะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจละ
28 5คูณ170ส่วน98
คูณได้เลยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
จะต้องทำ
ไม่ต้องคูณไขว้เหมือนเดิมเลยอะ
ได้ไหมถ้าไขว้ลงตัวไหม
ก็ไขว้28
28
28ก็ไม่มีก็ต้องเอาเป็น
ตัด98ได้ไหม
14 14 98มันก็จะเหลืออยู่ที่ ไม่ได้เหรอ
15 170ล่ะ
ฮะ
15 1 15 15 อะไรได้ 170ไม่ได้ไม่ลงใช่ไหม
15 100 70ไม่ได้ค่ะ 3ละ3 3 2 15เหลือ20ก็ไม่ได้ เหลือเป็นเศษหนึ่ง
12 14 2 28 14กับ98ก็ไม่ลงใช่ไหมพลอย
ไม่ลง เอ้ยลง ถ้ามันก็ลงนะครู
15กับ170ไม่ลงเหรอ
ไม่ลงมันจะอยู่ที่665กับ180
เขานั่งคุยเรื่องคณิตเรานั่งฟังเขา เราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
15 เหลือ15ลบกันเหลือเศษ2เศษ0ก็เป็น20ไม่ลงเนาะ
ไม่ลง
ถ้าไม่5ล่ะ
ไม่ห้าลงก็น่าจะลง
5ลงไหม
ห้ามันก็ต้องลงอยู่แล้วเพราะว่าห้ามันก็จะลงกับเลขศูนย์กับเลขห้า
5 3
3 15
15
อ๋อคุณไขว้
ห้าหาร170เหลือ30
170 5 5 3
15
15
เหลือสองเหลือศูนย์
ห้า
5 4 20
ก็เป็น
34
ฝั่งนี้ล่ะคะ มีอะไรที่มา
สอง
หารลงตัวไหมมากกว่า2มีไหมคะหรือมีแค่2
น่าจะมีแค่สองนะครู
2 1 2 2 4 8ใช่ไหมคะ2 4
8
8 2 9 18ก็จะเหลือ14
2 9 18มาจากไหน
เข้าใจแล้ว
ก็คือ29อะไรนะ
18
2 9 18
29 18
ก็นี่ไง 98
ก็ครูหาของครูอะ
2
เขาตัดเขาไม่ได้ตัด
2
2
4 เป็น8แล้วก็เหลือ1เหลือ8ลงมา2 9
18
8ก็ได้เท่ากับ49
อ๋อเก็ตละ
ก็จะเหลือ14
เออ
ทำไปทำไปเดี๋ยวคิดเอง
ส่วน3คูณกับ
3
34ส่วน
อายบอยา
49
ว่าตรงไหน
ไปจังไอ้กู39
ทำอะไรต่อ
ทำให้ส่วนเท่าเดิมแล้ว
ส่วนให้เท่ากันลูกเหรอ
ทำอะไรต่อคะ
ก็ทำส่วนให้เท่ากันไหมอ่ะ
ใครเขียนไม่พอขีดแดงครึ่งนะ
มันจะมาฝัน ขวัญหาผู้
มันไม่ได้เรียนนานแล้วอะตั้ง2 ปี
พูดจะขวัญไม่ได้ขวัญ
แล้วมันต้องทำผลให้เท่ากันไหม
ว่าเอาขันที่เนี่ยได้ยินไหม
โอ้ย
มีอะไรตัดกันได้อีกไหม มีอะไรตัดกันได้อีกไหมคะ
สาม
ตัดไม่ได้
สามไปได้ไหม
ตัดไม่ได้ก็คูณเลย
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโต๊ะมันสั่น
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนอ่ะคูณค่ะ
ส่วนคูณส่วน เฮ็ดยังไงทำแบบ
14คูณ34 3คูณ49อ่ะคูณในกระดาษทดก่อน อย่าเพิ่งเขียน
14คูณ 34
เพราะคนที่เขียนเราไม่ฟังก็คือจะเขียนไม่พอ เวลาบอกให้ฟังให้ตอบก็คือตอบ อย่าเพิ่งเขียนทำคนเรามันทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันแล้วมันจะออกมาไม่ดีสักอย่าง
14 14 ส่วน
อ่ะคูณมีวินคูณเดี๋ยวจะถาม14คูณ34 3คูณ49
อันนี้เฉลยเท่ากับข้างหน้า
476ข้างหน้า
เงียบๆไว้สิ เดี๋ยวเราก็ลอกเลย
ไม่ถูกแน่นอน
ใช่ไหมขวัญ
แล้ว ฮะ
อันเรียกเสร็จยัง
ข้างบน
เสร็จยัง วัน
40 49คูณ3
แค่มือเดียว
ไปได้แล้วเหรอ ได้เท่าไหร่ทำเป็นจำนวนค่าได้ไหม
โอ้ลืมไปมันคือไม่ได้ทำ
ได้เยอะเนาะ12 36
ได้หรือยังคะ14คูณ34คูณ2หลักลืมหรือยัง
ยัง
<laughs> พอเก็ตหรือยัง
เก็ตแล้ว
เอาตัวเก็ตตั้งก่อนก็ได้ ตั้งตามค่ะ
ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
4อ่ะเสร็จแล้วก็ตอบ4 4
14 16
ใส่
6 ลบ 1
4 3
12
บวก1เป็น
13
ต่อมาเหลือ1ใช่ไหมคะตรงนี้ใส่อะไรก่อน
0
ตรงนี้ขีดทิ้งเขาใช้ไปแล้วอ่ะ1 4เป็น
4
1 3เป็น
3
แล้วเรานำมาทำอะไรกัน
บวก
บวก
6บวก0เป็น
6
3บวก4เป็น
7
1บวก3เป็น
4
ใครได้เท่านี้บ้าง ยังไม่ได้หามัวแต่นั่งอ้าปากค้างอยู่476อ่ะทีนี้มาดู3คูณ 9
3
9 3
27
ใส่
7
7 ทด2
3 4
12 บวก 2 14 เท่ากับ147เอาไปหาร
อ่ะทำจำนวนคละสิข้อนี้นนท์ทำจำนวนคละสิ147หาร476
โอ้โห
หารค่ะ
แต่ไม่รู้มัน
อาหาร
ไงวะ
การหารสั้นหารยาวตามความถนัด
พูดแล้วคนเดียว
ตัวที่ตัดถ้าจะให้มองได้ชัดนะคะตัวผลลัพธ์ที่เราตัดใช้ปากกาแดงเขียนนะ ตัดแล้วเหลือ14ตัดแล้วเหลือ3อย่างเงี้ยใช้ปากกาแดงเขียนแล้วก็วงกลมไว้แบบนี้ นะคะมันจะได้ให้เรา มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ไม่หลง
มองเห็นภาพรู้ลึกนิด
4 3 12 12
3
3 4 3 ไม่ขวัญนะอะไรวะ
โอเคยังคะ
เอแล้วค่ะ
พลอยใช้ตัวไหนหารใกล้เคียงที่สุด
3
147 3คนอื่นใช้จำนวนใดเอ่ย
3
เป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
ก็4 4 1
147คูณ3ลองซิจะได้เท่าไหร่7 3 21 ทด2 4 3 10 2บวก2เป็น10 4 3 1เป็น3บวก1เป็น
4
4เป็น
4 4 1
ตรงนี้
117คูณ
3เท่ากับ441ถ้าคูณ4มันก็เกินแล้วใช่ไหมคะ6ลบ1เหลือ
5
7ลบ4เหลือ
3
4ลบ4เหลือ0ไม่ต้อง
แล้วคูณ
อันนี้คือตัวเศษที่เหลือ เขียนจำนวนคละได้ว่าอย่างไรนี่คือจำนวนนับเต็ม
3 เศษ
3 เศษ100
3 เศษ35ส่วน147
Again one more.
3 เศษ35ส่วน147
นี่คือคำตอบสุดท้าย
อ้าว
เท่ากับ3เศษ35ส่วน
100
147ตอบ
เขียนได้ยัง
ได้แล้วค่ะลงมือเขียน ข้อ 3 กับข้อ 4 เป็น homework นะคะ
ค่ะ
โอ้ป๊าด
อุ้ยปลา
ทำไม่เป็นเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
<laughs> ทำไม่เป็นเลยอ่ะ
อุ้ยขวัญ อุ้ยป้าบอกให้แม่สอนดีกว่า
Next
เรามาหากัน
Next นะคะจะเป็น subject ไทยนะ
ขวัญขอลอกหน่อยนะ
ไปเขียนเสร็จแล้วไป toilet ไป drink water แล้วก็มารอ
ให้ตายเถอะดอด้า
subject ไทย
อย่าเข้าไปด้วยกันนะ
เข้าไปด้วยกัน